ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในร่องที่3นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายไปข้างในเลยนะครับจะถ่ายไปเดินไปบนสันร่องนี้ครับ ให้เห็นบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นทุเรียน พันหมอนทองนะครับ ปลูกเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานวันที่2 ตุลานะครับ ปลูกเมื่อวานนี้ วันนี้มารดน้ำข้างๆก็จะเป็นพี่เลี้ยง นี่นะครับ ตรงนี้ก็ชัดเจน จะมองเห็นชัดเจนว่า ตรงนี้ เมื่อทุเรียนเราปลูกไปแล้วเนี่ย เราต้องการพี่เลี้ยงเราก็จะใส่พวกเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนี่เขาจะมีระยะเวลาอยู่ กำหนดคือ3 เดือน70 กว่าวันนะครับ ตอนนี้เราก็เอาเขาเป็นพี่เลี้ยงไปก่อนก็คือข้าวโพด แล้วน้ำมันกระจายเราเปิดทีเดียวเลยข้าวโพดมันก็ได้ด้วย แล้วถัดมา ระยะทุเรียนก็คือ7นะครับ7 คูณ 7หลุมนี้ไปนู่น7 เมตร ตรงเนี้ย3 เมตร4 เมตรนะเราก็จะใส่ มะละกอนะครับ อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ถัดมาหน่อยนึงจากมะละกอ1 เมตร ก็จะเป็นกล้วยนะครับ เพราะกล้วยเนี่ย อนาคตเราก็จะเอากล้วยไว้เลยนะครับ ระหว่างทุเรียน เป็นกล้วย เพราะมะละกอนี่ ถ้ามันมีอายุมันเป็นโรคก็ปี2 ปีแล้วก็เอาออกนะครับ แต่ที่จะอยู่ต่อไปเลยก็คือกล้วย กล้วยกับมาทุเรียนแล้วก็เป็นกล้วยแบบนี้นะครับ มาชมตรงนี้ ถัดมาก็เป็นทุเรียน7 เมตร ระหว่างต้น7 เมตรครับ เป็นทุเรียนข้างๆก็เป็นข้าวโพดเหมือนเดิมนะครับ ถัดมา4 เมตร จากทุเรียนมา ข้าวโพดมามะละกอ4 เมตรนะครับ ข้างล่างเป็นพริก ตอนนี้เราก็กินพริกไปก่อน เดี๋ยวอีก7 เดือน 8 เดือน แล้วก็กินมะละกอนะครับ ถัดมาก็เป็นมะละกอเหมือนกัน4 เมตร ระหว่างต้นนี้ โอ้ เดินไปเรื่อยๆครับ นี่ลงหลุมเมื่อวานนะครับ นี่เป็น หมอนทองกิ่งข้างนะครับ ต้นพันธุ์45 บาทเหมือนเดิมนะครับ ขุด ไม่ได้ขุดหลุมปลูกนะครับ แกะถุงวางแล้วก็หมุนดินเหมือนเดิมนะครับ ดูบรรยากาศครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอเหมือนเดิม นี่ครับตามมาเรื่อยๆเลย กล้วยที่เราใส่ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับ เพราะกล้วยไข่จะเป็นพืชที่เป็นกล้วยที่ไม่มีกอเยอะนะครับถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านี่จะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า อนาคตเขาจะแตกกอใหญ่มากครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ที่สุด ไปเรื่อยๆครับ เรียน นี่เพิ่งมาปลูกเมื่อวานนี้นะครับถุงยังไม่ได้เก็บไปเลย เรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้นะครับ มะละกอเหมือนเดิม ก็ข้อดีของการปลูกแบบนี้นะครับก็คือว่า ถ้านึกสภาพถ้าเราปลูกทุเรียนแบบ เดี่ยวๆเลยนะครับมันก็จะไม่มีพวกนี้ ไม่มีกล้วยไม่มีมะละกอไม่มีข้าวโพดนะครับมันก็จะเป็นแบบอะไรล้นๆผมมองว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าทุเรียนตอนปลูกใหม่เนี่ยเขาต้องการแบบแสงลำไรหน่อยหนึ่งครับเราก็ใช้ข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงเข้าไป3 เดือน 3 เดือนปุ๊บเราเอาข้าวโพดออกเคลียร์ออกต่อไปพี่เลี้ยงระดับที่2ก็คือมะละกอนะครับ มะละกอนี่เขาจะอยู่กับทุเรียนไปประมาณ ปีถึง2 ปีนะครับแต่เขางามๆไม่เป็นโรคนะครับปีถึง2 ปี แล้วก็เอามะละกอออก ครับ นี่เป็นฝรั่งกิมจู ต้นนี้เป็น มะละกอเขาขึ้นเองนะครับอันนี้ นี่งามมากเลยพอดีเขาน่าจะได้อันนี้มันมากับดินนะครับขึ้นเอง รากก็น่าจะได้พวกเป็นปุ๋ยอยู่ข้างล่างที่ทำไว้นะครับ ขี้ควายแล้วก็บกเป็นบงใบไม้หมักไว้ งามมากเลยนะครับ